มันสวย
สบายดีเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้พาทุกคนมาเบิ่งเนาะ จะเอามันไปขายนี่ ว่าสิได้เท่าใดเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะนี่ก็กับไอ้น้องเนาะนี่รถกระบะคันสีขาวนี่ว่าสิคนได้เท่าใดเนาะ
มันเป็น
เพราะว่ามันฝนมันก็สิตกแน่มัน
กะกูมากู ว่าโอ้คนคนกูมาให้ยืมเลยกูบอก
ตากบ่ได้ปั่นบ่ได้เลยขายเป็นมันหัวเลยเนาะ
กูบอกน้ำมันมัน ต้องมายืมเลยอ่ะมันมา ยัง แต่บาทกับยัง
จ้างว่ามันขาดไป
นี่รถกระบะคู่ใจ
เออบ่
กูก็บอก
ไม่ปล่อย
กูว่า ว่าจะบัดบอสนะกูว่า
มันหัวกับบ่ใหญ่หัวน้อยๆทอโปมือ
แล้วมันแบบฝ่ายมันใจเหมือน
นี่ เอาจะได้ความรู้สึกเดี๋ยวนี้
บอกว่า
ขายมันได้เท่าไรแหละว่านนี่
สองเด็กตอนสาม
ต้นสามโลเท่าไร
พัดเก่าพัดเก่า
โลพันเก้า โอ้มื้อนี้สิบ่ได้ว่าต้นหนึ่งมื้อนี้
อย่าอย่า
จะได้เจ้าเขานะ
ฮะ
เอ้ย รู้สึกจะได้อยู่ไฮ่อยู่สวนนี่
เขาเปลี่ยนจริงว่ะ
สึกเมื่อยรู้สึกเมื่อย
เออรู้สึกเมื่อยเนาะโอ้
เขาเปลี่ยนเลย เคยขับมาเตือ
มากับไอ้น้องเนาะสี่คนนี่ไอ้น้องเบิดเด้อ
ขับรถเค้กกูอ่ะ แต่ขับแต่มึงอ่ะแต่มึงขับแม่นอ่ะ
นี่
บ่ตะกู บ่นะ
พาไปเบิ่งมันโต
บอกอ่ะรถเค้กมันรถเค้กเหงาเดี๋ยวนี้มีรถเค้กไวครับ
โตพานแล้วเนาะทุกคนเนาะ โตพานแล้วว่ามีจักสาดเนาะ พายางเลาะก่อน เลาะเบิ่งที่สวนมันหกเป็นหก หญ้าบ่ได้เสีย บ่ได้ทางหญ้าทางหยัง โหด นี่เนาะ นี่กำลังตากซองแดด ท้องฟ้ามืด ฝนสิตกนี่ เบื้องนี้ก็ สีสาด สีสาดแล้วก็ย่างมาเบื้องนี้เนาะ มาเบิ่งเบื้องนี้อีก เบื้องนี้ก็มี มี หกสาดเนาะเบื้องนี้เนาะ เบื้องนี้ก็หกสาด แต่สวนที่หกเป็นหก มันหกสาดผีผีผีอีกก็มี ยี่ผีนี่ก็ ประมาณห้าหกคือกันนี่แหละ จำเป็นต้องขายมันดิบนี่ เพราะว่าบ่มีสาดสิตากเนาะ แถมฝนก็สิตกอีก นี่ นี่มันมันสองแดด มันสองแดดกำลังกำลังสิแห้งเนาะ ตากประมาณห้าแดด ห้าแดดก็ได้ขาย มันแห้งนี่เขาก็ซื้อโลสี่พัน สี่พันกีบ นี่เนาะบอนอยู่ บอนอยู่บอนนอนเนาะ นี่ บอนผัก นอนกลางดินกินกลางทราย อันนี้ก็จะเป็นสวนกาแฟเนาะทุกคนเนาะนี่สวนกาแฟ กาแฟกัตติมอ อันนี้จะเป็นดอกบอกทุกคนดอกมันโอ้ย ดอกเป็นดอก แต่ว่าบ่ถูกฝนทุกคนนี่ บ่ฮู้ว่ามันสิจับหรือบ่จับนะ นี่ดอกเป็นดอกกาแฟ ตัวนี้ก็กัตติมอเนาะทุกคนเนาะ เราสิพามาเบิ่งกาแฟ กาแฟกลาง โรบัสต้า โรบัสต้าอาราบิก้า อันนี้จะเป็นกาแฟกลางแล้วทุกคนเนาะ นี่กาแฟกลางทุกคน มีดอกเบิดเนาะทุกคนเนาะ ตอนเป็นกาแฟตอน เป็นสวนกาแฟตอนเนาะทุกคนเนาะ กาแฟกาแฟกลางนี่ ก็ ราคามันก็สิแพงกว่ากาติมอเนาะทุกคนเนาะ ย่างกลับไปคืนเนาะ ไปเบิ่งบอนพวก พวกน้องเอามันขึ้นเนาะ จะน้อยตอนออกไปขายมันกะ สิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ ว่าสิได้จักโล และราคามื้อนี้สิเท่าใด โอ้แล้วเนาะ เออ
ผมแล้วตั้ง <laughs> โหดขนาดนั้นเลยเฮ็ดแบบ ระบอกยังนะเดี๋ยวมันใจเลยมันก็มันใจไง เฮ็ดแบบดูโหดเลย เฮ็ดเลยแบบแจกแหละ เดี๋ยวแข่งเลยลูกนี่โอ้โหโหดขนาดนี้เลย เออหวานนะ มันเรียกโหดขนาดอะ
ขายบนร้านตอนนี้ขายนี่ ร้านน้อยๆนี่บ่
เออรัดว่าเกียงเด้
โอ้
ขายขายไก่
คัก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 
ซื้อปันกินมา <laughs> จะบอกว่า ถึงหมูกินเดียวบ่ โอ้ไม่ได้กินวัด
เออจะนอนซื้อหมูอีกไปตลาดนี่
สิโลโลเลย
โอ้ เออกระตึงเลยเว้ย ไอ้มันมึงสึกยังกิน
มันก็หัวน้อยๆหนึง ว่าบ่ได้สักแขนสัก นี่
บาทวะ
รถคันนี้ก็คันมันดีคนก็ได้อยุดต้น ต้นปลาย
สบายทหาร นี่ที่ได้แล้ว
สามแล้ว
ก็อยู่ในมือนะอยากทันเนาะ
มาทันแล้ว
ที่ให้หาเก่ายังเมื่อกี้กว่ามี ยังที่มีอยู่บนบาทโอ้กูว่า
มีงานได้ปะเนี่ย ได้ไหนอ่ะ
และขายมันนี่แหละ
รถให้อะไรไม่
มีเงินขายมันนี่แหละเว้ย
ลมซาวนะอยู่
เรื่องแบบ
มันก็ว่าน้อย
เอาซาวได้ไก่นะ
นี่ นี่หัวมันโอ้ย
ก็ค่ะ
จะได้สิรวยน้ำเขาเนี่ยนี่ ตายตายตาย ตายคักๆ
ซื้อเลขมาถือหวานโอ้ตีมาทิ้งสิผัก
ได้ก่อน
เลขออกไม่เอา เลขออกคาเปีย กูซื้อเพิ่ง
จนมือมัดมึงหวานว่าว่าคนตก
เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่มืดฝน
จะขาย จะขายขายขายตะเลีย
มาตะเล่อะ
ยังขายตะเสาขายตะเสาแล้ว
ฟันสาชื่อได้ ครับ
โอ้ยฟาดแม่นแล้วเนาะ
ฟันเออ ฟันเป็นเสาหนึ่ง
จะเป็นก็สิเลี้ยวเนาะ
เออ ฟันเสาหนึ่งเลย ด้วยอะไร
โอ้
อ่ะกระโทษกระโทษ
เนี่ยใส่
เอาเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็สตาร์ทรถแหละ
เนี่ย มันเอาหูเนี่ยใส่มันมันมันเองเหรอ
เอาตัวออกเต้ตัวออกก่อนโทรศัพท์นี่เอาออกนี่โทรศัพท์นี่ โอ้มีการฆ่ามีการฆ่า เอ้ย ตัวนี้ก็ยังเป็นกองสุดท้ายเนาะทุกคนเนาะ ยังกองเดียวนี่ก็จะเต็มรถบอ
ดังนะ
ไปขึ้นขึ้นขึ้นพอแล้ว พอแล้วฟอมือขาย เฮ็ดจะไได้เนาะตั้งกล้องไว้นี่
ก็เดียวเนาะ โอ้มามึงเอาเหรอ กล้องมาสี่ด้วยเนาะ โอ้ยเสียจังร้อย
ยังกล้องเดียวนี่แต่ว่า
โอ้แน่เลยเว้ย ยังจะโตดเลย หลังเก่า กูว่าต้องโตดเลยเว้ย รถก็เจ็ดร้อยบ่มีอีหยัง รถกอกฮะ ก็นี่เลย ก็มีรถ รถเอ็ด <laughs> ต่อมา คือว่าสี อยากว่า ตีอยากกูตามสิลง อายนะว่าใช่
กินเหล้ากูให้เงินลายกู มันหา สาเว้ย กูไปหน่อยไป
อ่า เป็นรถของเรานะทุกคน ดูสิทุกคน ทุกคนดูสิ เอารถทำไม ตอนนี้กำลังจะเอามันออกไปขายเนาะ โอ้ออกไปเลย มันจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยเนาะทุกคนเนาะเพราะเราบ่มีไมค์เนาะ มันว่ามันจะมีเสียงแห้ง เพราะเราบ่มีไมค์ ฮอดร้านแล้วทุกคนฮอดร้านแล้วร้านบาเกีย ฮอดร้านแล้วนะครับทุกคนนะครับ ร้านแล้ว ร้านมันแล้วครับทุกคน ครับราคามันเนาะ ราคามันวันนี้ เราจะมาดูกันกับสิ่งว่าได้เท่าไหร่ เออ เออหอดแล้ว น้ำหนักตอนสั่งเนาะ ตอนขึ้น ตอนลงที่เท่าไรบ่รู้ ได้จะได้ เลยเงินอะไรนี่ อ๋อ
ห้าสิบโล
แล้วเอาลงอีกใจนี่ จะน้อยไปเอาลงซอย มาลงเนาะวันนี้เนาะโคตรจะยาก หัวใหญ่
ป้ายก็ท้องนะ ต้นทองป้ายโอ้ต้นทองเจ็ดร้อยโล
ได้ต้นป้ายเซยได้นี่เนาะ
โอ้ ได้มึงขายมันมึงว่าอะไรภาษาบ่
มันเฮาเด้หัวหน่อยหนึ่งมันเขาหัวใหญ่พวก พวก เทียบกันบ่ติด
ใหญ่ปันมัน ก็ได้ โอ้มันเอาสีตาโอ้ มันสีดำมันสีขาว
มันเฮาสีขาว เขามาขายแต่มันดิบเนาะหลายเนาะ ฮะ ร้านก็บ่ใหญ่ร้านน้อย เบิ่งหัวมันเขาบักใหญ่หนึ่ง โคตรใหญ่มาก ดูมันของพวกเราสิ หัวน้อยๆหนึ่ง ลงแมวลงเอาลงเอาลงสู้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  บ่อยากบ่ได้เงินนี่บ่อยากบ่ บ่อยากบ่ได้เงินดินบุญ
ตลาดต้องมาตลาด
ฮะ
ตลาด
เออจะรอไปตลาด พาไปดอก แล้วเนาะเอาลงเอาลงเอาลงรถแล้วนะมัน แล้วก็สิไปติดรถเบิ่งว่า น้ำหนักเท่าใด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้ากิโล มากับน้องเนาะ มากับน้องสามคน ได้เท่าใด
สามสิบเอ็ด
จักโตน
สามตัวสอง
ตัวสาม
สามสองห้าสิบเอ็ด
ตัวสองตัวสองสิบห้า
สองร้อย
ใส่จักโตน
สิบเอ็ดห้าโล
ตัวสองห้าโล
ราคา พันเก้าร้อยสามสิบ หนึ่งโตนสองร้อยสิบห้าแม่นบ่ หนึ่งโตนสองร้อยสิบห้าโล
ไม่
เป็นเงิน
พอบาทบาท
เป็นเงินเท่าไหร่ หาไม่เอา
ละนะแสนบาท
ไปเมื่อ ซื้อช่างมีเงิน
แสนหนึ่งโล
อ้าว บ่ฮ้อน เย็นสบาย เขาสิซื้อหยังแหน่วะ ซื้อโมงซื้อแต่โมงวะ ตลาดห้วยกองครับทุกคน ตลาดนะครับ ตลาด ไม่รู้นี่แหละ น้ำเซ่เข้าตลาดเนาะทุกคน เอาไปหาซื้อกันยังก่อนก็ยังแบบว่าไปซื้อหมกถั่วมาตำกินเพล
แต่โทรแบ็กมาอีกแล้ว
หลายแล้วมั้ย ยังยังยังเกือบเต็ม เข้ามาตลาด โอ้ยโคตรใหญ่มากเลย ซื้ออยู่ไสซื้อไหนก็ได้
เก่านะ
เออมันไหนก็ได้ นี่ก็ได้ น่าจะของหาไปซื้อยัง นี่พริกม่วงเขือ ซื้อยัง ซื้อหาดไหน นี่บ่
เอาถั่วนะ
โอเค
ซื้อถั่วนะสาวค่ะ
ถั่วให้หน่อย มักเลนมีหรือบ่
เนี่ย
อ่ะ อืม มีมาปลาทูปลาดุก ปลาในปลานิลขายเบิดซี้นหมูซี้นงัว
เล่นสิบพัน
บ่มีคน มีคนมีแต่คนขายบ่มีคนซื้อ ไป มีแต่คนขายมีคนซื้อ <laughs>
อ่าเราลืมสิบพัน
ใส่เงินให้แล้วบ่ เข้ามาในตลาด ออกนอกใจหีบจีบ เขาหีบเหรอฮะ หีบเลย เนี่ย ใจคือกาย เป็นคนขายคนซื้อบ่มี แวะซื้อหมกโมหน่อยไหม ซื้อหมกโมเนาะซื้อแวะซื้อหมกโมก่อน ใช้เงิน มา ขายจะได้นี่
ไม่ได้จับมันมันใหญ่
อืม
ห้าสิบเหรอ เก้าสามสิบ สิบมันใหญ่บ่
สำนีเท่าไรนี่ ห้าสิบ
เลือกขึ้นมาแล้วผมซื้อมันลงคุณมาเห็น
นี่เด้สำนีเด้
สามสิบเลย แดงแดงหวาน
เท่าไรทำนี่
เศร้าหา
สหาเนาะเอาตอนนั้นแหละ สหาฟัน
สองหน่วยเหรอ เอาสองหน่วยที่จะเลือก
ได้เดี๋ยวเอง
สำคัญดีตัวนี้ กันแหละอ่าสองหน่วย ห้าสิบพัน ห้าสิบพันเงิน อ้าวขอบใจ มาซื้อของโม ไปใส่ปะ
ท่อง
อ่ะใส่ถุงโอ้ใส่ถุงซื้อโทรศัพท์ที่ ตอนนี้ก็สิกลับเนาะทุกคนเนาะกลับบอลอยู่